คำอธิษฐานประจำวัน สาธุการแด่พระเจ้าพระบิดา ผู้ใดจะพรรณนาถึงพระราชกิจอันทรงมหิทธิฤทธิ์ของพระเจ้า หรือแสดงถึงพระเกียรติของพระองค์อย่างครบถ้วนได้ เพราะพระองค์ทรงประเสริฐ เพราะความรักมั่นคงพระองค์ดำรงเป็นนิจ ข้าแต่พระเจ้า การอัศจรรย์ของพระองค์ก็มีต่อบุตรของมนุษย์ เป็นการอัศจรรย์ที่เกินความเข้าใจ อันก่อด้วยฤทธิเดชขององค์พระวิญญาณบริสุทธิ์ ซึ่งทรงกระทำกิจของพระองค์ในชีวิตของผู้เชื่อทุกๆคนที่วางใจในพระเยซูคริสต์และเพื่อจัดเตรียมหนทางแห่งความรอดให้แก่คนบาปทุกๆคนที่กลับใจใหม่ ข้าแต่พระเจ้า พระองค์ทรงเป็นผู้เดียวที่สมควรรับการเชิดชูเหนือฟ้าสวรรค์ พระสิริของพระองค์นั้นอยู่ทั่วแผ่นดินโลก พระเจ้าทรงใหญ่ยิ่งนักสรรเสริญพระเจ้า ข้าแต่พระเจ้า การดำเนินชีวิตใหม่ในแต่ละวันนั้น ข้าพงหลายได้มีโอกาสสัมผัสและรับรู้ถึงความจริงผ่านพระคำของพระองค์ ขอบคุณพระเจ้าที่ทรงฟื้นฟูจิตวิญญาณของข้าพงหลายด้วยฤทธิเดชจากพระวจนะของพระองค์เมื่อข้าพงหลายได้ใช้เวลาในการภาวนาพระคำของพระองค์ทั้งกลางวันและกลางคืน ขอบคุณพระเจ้าโดยการทรงสถิตขององค์พระวิญญาณบริสุทธิ์ข้าพงหลายจึงได้รับของประทานฝ่ายวิญญาณเพื่อนำมาใช้เป็นประโยชน์ร่วมกันตามพระบัญญัติตรัสสั่งของพระองค์พระบิดาเจ้าข้า โอ้ข้าแต่พระเจ้า พระองค์ทรงตรัสและตักเตือนไว้ว่าอย่าบ่มความบาปไว้ในใจ อย่ายกอวัยวะไปใช้ในทางการอธรรมและอย่าเข้าไปพัวพันยุ่งเกี่ยวกับการงานของเนื้อหนังซึ่งเป็นสิ่งที่พระองค์ทรงเกลียดชัง เหตุเพราะผู้ใดที่ไม่เชื่อฟังก็เท่ากับดูหมิ่นพระวจนะของพระเจ้า และผู้นั้นจะไม่มีส่วนในแผ่นดินของพระองค์ ข้าแต่พระเจ้าในวันนี้ ข้าพระองค์หลายได้รับคำตักเตือนที่มาจากการใคร่ครวญในพระวจนะของพระองค์ และโดยฤทธิ์เดชจากพระวจนะของพระองค์ ทำให้มีการฟ้องผิดเกิดขึ้นในจิตใจ สืบเนื่องจากความบาปที่ข้าพระองค์หลายได้กระทำ ซึ่งเป็นเหตุให้พระวิญญาณบริสุทธิ์ทรงเสียพระทัย ข้าแต่พระเจ้าในวันนี้ข้าพงหลายมีใจที่สำนึกผิด จึงขอถ่อมใจลง สารภาพความผิดบาปทั้งสิ้นที่ได้ล่วงละเมิด ขอพระองค์ทรงโปรดเมตตายกโทษให้อภัย และขอทรงทำลายเชื้อบาปชั่วในจิตใจของข้าพงหลาย ให้หมดสิ้นไปด้วยเถิดพระบิดาเจ้าข้า ข้าแต่พระเจ้า ขอไฟของพระองค์เผาทำลายกิจการของผีมารซาตานที่ครอบงำความคิดและจิตวิญญาณของพี่น้องคนไทยขอให้เกิดการพลิกฟื้นไปทั่วพื้นแผ่นดินไทยด้วยฤทธิเดชของการประกาศข่าวประเสริฐทั้งทางตรงและทางอ้อมในแต่ละวัน ขอองค์พระวิญญาณบริสุทธิ์ทรงนำให้คริสเตียนไทยทุกๆคนประกาศพระวจนะทุกๆวันทั้งในขณะที่มีโอกาสและไม่มีโอกาส โอ้ข้าแต่พระเจ้า ขอพระองค์ทรงช่วยฟื้นฟูจิตวิญญาณในหลายๆครอบครัวคริสเตียนที่อ่อนกำลัง มีไม่น้อยกำลังหลงทิศหลงทางเพราะไม่เชื่อฟังพระบัญญัติตักเตือนของพระองค์จึงได้ส่งผลกระทบในภาพรวมของการอยู่ร่วมรับใช้พระเจ้าในคริสตจักรเดียวกัน ข้าแต่พระเจ้า ขอพระองค์ทรงช่วยให้บรรดาผู้ที่พระองค์ทรงเลือกและทรงแต่งตั้งไว้นั้นกลับสู่สภาพดี กลับมาเป็นอวัยวะในพระกายเดียวกัน รักกันให้อภัยซึ่งกันและกัน ต่างคนต่างก็มองในส่วนที่ดีของคนอื่นอยู่เสมอ เพื่อจะได้ไม่มีใครพลาดท่าเสียทีต่อเล่ห์กลของบาปพระบิดาเจ้าข้า ข้าพงหลายจึงอธิษฐานกราบทูลขอต่อพระองค์ขอให้ทุกสิ่งเป็นไปตามน้ำพระทัยของพระองค์ขอบคุณพระองค์ในพระนามองค์พระเยซูคริสต์เจ้า อาเมน